นิทานเรื่องผู้ใหญ่ช่างสอน วันหนึ่งเด็กชายตัวน้อยคนหนึ่งเกิดพลัดตกลงไปในแม่น้ำ เขาจึงร้องตะโกนขึ้นมาว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าที ข้าว่ายน้ำไม่เป็น ในขณะที่เด็กชายตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำ มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา พลันได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเด็กชาย เขาจึงรีบวิ่งตรงไปที่ริมฝั่งแม่น้ำ และพบว่าเด็กชายกำลังจะจมน้ำ เมื่อเขามาถึงแม่น้ำแทนที่จะรีบเข้าไปช่วยเหลือเด็กชาย เขากลับตะโกนต่อว่าเด็กชายว่า เจ้านี่ช่างซุกซนเหลือเกินนะ ถ้าข้าไม่มาพบเจ้าเสียก่อน เจ้าคงต้องตายเป็นแน่ เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนั้น เด็กชายจึงตอบไปว่า ได้โปรดเถิด ช่วยข้าขึ้นไปจากบ่อน้ำก่อนเถิด หากท่านเอาแต่ยืนต่อว่าข้าอยู่เช่นนี้ อีกไม่นานข้าคงต้องได้จมน้ำตายเป็นแน่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรแก้ไขปัญหาก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์